เลิกงานแล้วสาวๆคนไหนอยากจะหุ่นดีหรือว่าบ่นว่าตัวเองอ้วนมากนะคะ มาออกกำลังกายกัน อันนี้ ฮูลาฮูปทุกคนรู้จักเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบ มีน้ำด้วย อันใหญ่ เล่นวันละครึ่งชั่วโมง ก็ สามารถที่จะแบบ มีเอวได้แล้ว มาชวนสาวๆออกกำลังกายกัน เพื่อสุขภาพนะคะ สุขภาพสำคัญที่สุดเลยนะ แต่งหน้าสวยยังไงถ้าสุขภาพไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เป็นห่วงนะ